ไป
กล่าวหาท่านอาจารย์ว่ากล่าวว่าพระอภิธรรมไม่ใช่พุทธพจน์ที่แท้จริงที่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
นี่ก็ได้พูดมาตอนเช้าแล้วว่าอภิธรรมทั้งหมดทั้งกระบี่ทั้งขโยงเอาไปทิ้งทะเลเสียก็ได้ โลกนี้จะไม่ขาด ความรู้ ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติเรื่องดับทุกข์ พระพุทธวจนะต้องเป็นเรื่องแสดงความดับทุกข์เสมอแล้วก็ไม่เฟ้อ อภิธรรมมิได้อยู่ในรูปของพุทธวจนะ ยืมเอาพุทธวจนะในสุตตันตปิฎกบางคำ ไปอธิบายให้มันเฟ้อ คำอธิบายในอภิธรรมปิฎกทุกคำนะจะติดตามมาพบต้นตอเดิมในสุตตันตปิฎกเสมอ ที่เอาไปอธิบายจนเฟ้อ ก็เราก็ถือว่า ไม่ได้อยู่ในรูปของพุทธวจนะหรือไม่ได้เป็นพุทธวจนะดั้งเดิม มันเอาเนื้อหาไปสักนิดหนึ่งแล้วก็ไปพอกในคำอธิบายที่เพ้อเจ้อมากมาย ทั้งหมดนี้เรียกว่าเอาไปทิ้งทะเลให้หมดก็ได้โลกนี้ก็จะไม่ขาดอะไรไป สำหรับคำสั่งสอนที่จะดับทุกข์ได้ มีนักอภิธรรมนั่งอยู่ที่นี่บ้างก็คงจะด่าอาตมาอยู่ในใจแล้วก็ได้ แต่ก็ไม่กลัวละยังพูดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยนะ ว่าอภิธรรมของคุณเอาไปทิ้งทะเลทั้งกระบี่ก็ได้ โลกนี้จะไม่ขาดอะไรเลยสำหรับการดับทุกข์ นี่ถ้าว่าจะพูดถึงอภิธรรมกันแล้วก็ต้องว่าอภิธรรมที่แท้จริง ไม่ใช่อภิธรรมที่ท่าน ยกขึ้นมา เชิดชูยึดถือและดูหมิ่นดูถูกผู้อื่น อภิธรรมแท้จริงก็คือเรื่องสุญญตาเรื่องจิตว่างเรื่องไม่มีตัวกูไม่มีของกูนั่นแหละอภิธรรมที่แท้จริง มีสองสามคำแต่นั้นแหละ ไม่ต้องตั้ง สี่หมื่นสองพันธรรมขันธ์ เขียนแล้วก็หามกันแทบจะไม่ไม่ไม่รอดเนี่ย นั่นมันนั่นอภิธรรมเฟ้อ อภิธรรมที่แท้จริงมันจะสรุปเหลืออยู่ว่าไม่มีตัวตนว่างจากตัวตน หรือเหลือเท่านั่นเองเช่นนั่นเอง คำว่าเช่นนั่นเองคือยอดสุดของอภิธรรม ทุกอย่างมันมารวมอยู่ที่คำว่ามันเช่นนั่นเองมันเท่านั้นเองยึดถือไม่ได้ยึดถือไม่ได้ ไม่ต้องแจกโดยรายละเอียดให้มันเสียเวลา หรือจะใช้คำว่าสุญญตาก็ได้แต่ความว่างนั่นคือตัวอภิธรรมแท้ ยอดสุดของอภิธรรม หรือตถตาความเป็นเช่นนั้นเองคือยอดสุดของอภิธรรม อภิธรรมอย่างนี้ต้องเก็บไว้เพราะเป็นหัวใจของพุทธศาสนา เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงยืนยันท่านทรงใช้ ว่าสุญญโตโลกังอเวกขัสสุโมคราชะสทาสโต แกจงมีสติ เห็นโลกโดยความเป็นสุญญะคือว่างอยู่ตลอดเวลานะโมคราชท่านว่าอย่างนี้ นั่นเรื่องไอ้สุญญโตนี่มันสำคัญมากเห็นอยู่โดยความเป็นของว่างจากตัวตน นี่คืออภิธรรมแท้ อภิธรรมเฟ้อแจกจิตแจกเจตสิกร้อยดวงพันดวงหมื่นดวงนั่นน่ะมันเรื่องเสียเวลาเปล่า เพราะมันไม่แสดงว่าจะขจัดไอ้ตัวตนออกไปได้อย่างไร มันไปพูดเรื่อง ทางอักษรศาสตร์ ทางตรรกศาสตร์ ทาง จิตวิทยามากเกินต้องการ ช่วยเป็นพยานด้วยนะว่าอาตมาพูดว่ามากเกินต้องการ นั่นนะคือเฟ้อ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีประโยชน์อะไรเสียเลยเพราะมันยังยืมคำในสุตตันตปิฎกมาใช้อยู่ แล้วก็ไปดูเถอะที่เอาไปอธิบายในอภิธรรมนั่นนะไม่ดีไปกว่าที่เขามีอยู่แล้วในสุตตันตะ นั่นเราจึงว่า อภิธรรมนี่ ไม่ใช่พุทธพจน์ ที่แท้จริงก็ได้ เป็นคำอธิบายใหม่สวมพระพุทธพจน์ แล้วก็ไม่ได้กล่าวอยู่ในรูปลักษณะของพุทธพจน์ ดังถ้อยคำที่กล่าวในวินัยหรือในสุตตันตะ ถ้าเขาจะ ด่าเรา ว่าเรา ไม่เชื่ออภิธรรมไม่ยอมรับอภิธรรม ก็ยอมให้เขาด่าเพราะว่าใจของเรามันไม่เชื่อจริงๆนี่จะว่าอย่างไง นั่นขอยืนยันตามเดิมว่าอภิธรรม มิได้อยู่ในรูปของพุทธวจนะ หรือจะขยับมาอย่างที่เขาว่านี่ก็ได้ว่าอภิธรรมมิใช่พุทธวจนะที่แท้จริง